ก่อนแล้วร่างกายข้างนอกเราถึงจะแบบรู้สึกว่าแบบมั่นโอเค
ใช คือแบบลี่ไม่รู้นางงามมันก็ต้องแบบเบาๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ลี่ก็
อ่าเราเป็นนางงามแบบตาม feel แบบมั่นใจ
เลื้อยเลยค่ะ เลื้อยเป็นงูเลยค่ะเออเป็น แบบเป็นโมเดลคือทุกคนจะเป็นโมเดลแต่ว่าเออก็ได้ตำแหน่งก็ขอบคุณทุกคน
นี่แหละคือ inner
อืม
เราชอบตรงนี้คืออะไรรู้ปะ ชอบตรงที่ว่า
6 โมงจ้ะแม่
อะไรรู้ปะ
ยังไงแม่
ชอบตรงที่ว่าไม่ต้องทำกับใคร
ที่รักลี่ใกล้จะไปแล้วลี่ขอ100ออเดอร์จริงๆหน่อยเธอช่วยลี่หน่อยได้ไหม
ลีออนแป๊บเดียวฮอต50
เออจริงๆช่วยหน่อยนะที่รักคือแบบว่าอยากให้ลี่ทำอะไรฮะ
อืม
ลี่จะทำลิลลี่จะทำเพื่อคุณทุกอย่างนะไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรก็ตามเพราะว่าชีวิตนี้
ว้า ย คือโปรอ่ะปังมากนะจ๊ะทุกคนเฉพาะพี่ลี่มาเลย
ฉันทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคุณอยากกินอะไรข้าวไข่เจียวไหม
อืม
หรือว่าส้มตำไก่ย่าง
เออข้าวเหนียวด้วย
นัวนัวลิลลี่ทำให้นะแต่คุณต้องกินให้หมด
พี่ก้อยบอกว่าพี่ลี่เต้นได้ไหมคะ
เต้นได้สิถ้าคุณอยากให้เต้นนะมันจะยากอะไร
แต่ต้องกดตะกร้าก่อนเนาะ
ใช่คุณต้องกดตะกร้าให้ลิลลี่หน่อยลี่อยากได้
พี
ลี่อยากเห็น่อีก50ออเดอร์จริงๆ
มีคนฝากถามว่าพี่ลี่ตาสวยมากคอนแทคของอะไรคะพี่คุณชาแนลถามค่ะ จำไม่ได้
เอารีบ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 บอกเลยนะว่า อย่างสมมติ ลี่อ่านไม่ออกอะภาษาอังกฤษอะลี่ก็เลยไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรจริงๆของอะไรลี่ก็ไม่รู้เชื่อไหมว่านาฬิกาเนี้ยลี่ซื้อมาจาก TikTok อะลี่ขายนาฬิกาของตัวเองไปแล้วเพื่อเอาเงินไปจ่ายค่าประกันอันนี้ซื้อมาจาก TikTok นะคะแต่ว่าไม่โปรโมทให้หรอก
เออ
รอให้เขาจ้างงานก่อนเราต้องแบบว่าเป็นคนอะไรนะ เป็นคนเยอะบ้างไม่ใช่ภาษาไทยพูด
เอ้ย
มีคนบอกว่าพี่นาฟกับพี่ลี่หน้าคล้ายๆกันเลยค่ะอันไหนลองเทียบสิ
ว่าอะไร
พี่นาฟไหนลองสิ อ่ะเข้าใจละเขาหน้าทรงเดียวกันเลย
<laughs>
เขาหน้าทรงเดียวกัน
ใช่
เดี๋ยวจะไปลองฝึกอ้อนแบบพี่ลี่บ้างเผื่อจะแบบ
อันไหนเธอลองอันไหนพี่ลี่ลองสอน
หวานกวนกวนนิดนิด
อันไหนไหนพี่ลี่ลองสอนนาฟให้อ้อนแบบพี่ลี่สิ
<laughs> ไหนนะลองอ้อนสิ
อันไหนนาฟอ้อนสิ
ต้องพูดว่าอะไรนะคะที่รักเหรออุ้ยขยาดปากเหรอ
แล้ว แล้วแต่เลยเอาไม่คือเราต้องคือเราอยากได้ความรักอะเราอยากได้ความสุขอะเราต้องการอะไรเราต้อง ออกไปแบบนั้นอะ
อ่า
เพื่อที่อะไรรู้ไหมเพื่อที่จะดึงดูดพลังงานนั้นกลับเข้าตัวเอง
เฮ้ย
อืมชิลิอ้อนแบบเนี้ย
ยกสมบัติให้ฉันนะ ยกสมบัติให้ฉันอย่างเงี้ยเหรอพี่แพทได้ปะ
ชิลิ
ไม่ได้
เอาเหรอ
<laughs> ชิลิอ้อนแบบนี้เพราะว่าลี่อะ อยากส่งความสุขแบบนี้ให้กับ ทุกๆคน แล้วก็ให้กับอีกคนหนึ่งที่สำคัญก็คือคนที่ห้า
นี่ไง
ถูกไหม
เฮ้ย ซึ่งยังมาไม่ถึง
เมื่อ ไม่พี่ลี่กำลังจะบอกว่า
ใช่ซึ่งยังมาไม่ถึง
วันนี้พอพี่ลี่อ่ะส่งแรงสั่นสะเทือนคือแรงที่มันเป็นผลบวกไปเดี๋ยวคนที่จะเข้ามาเขาก็จะมีแรงที่เสมอคือสั่นสะเทือน่เท่ากันกับพี่ลี่
ใช่ ใช เขาจะได้รับพลังงานของลี่
พลังงานดีๆ
อ่า พี่ลี่ไม่ได้เม็ดเยอะค่ะแต่ว่าเขาใส่หลายรุ่นเนาะมันก็เลย ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นอะไรจ้า
ไม่ลี่ไม่รู้ว่ามันคือรุ่นอะไรอ่ะ
พี่ลี่น่ารักเมื่อกี้พี่ลี่เขาตอบตรงๆเลยว่าชื่อรุ่นอะเราต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้คอนแทคเลนส์อะ
แต่ว่ามันเป็นคอนแทคสายตา
มันหลายชื่อมาก
เขาเป็นภาษาอังกฤษ
พี่ไว
ใช่ป่ะ
เอาพี่ไวไปไหนคนขับรถลี่ไปไหน ต้องถามคนขับรถน่ะลี่ไม่รู
ใช่พี่ไซมอนน้องนับน่ารักขึ้นมาก
้
เอาอะไร
พี่ปลีนขอบคุณมาก
ลี่อยากรู้ว่าคอนแทคเลนส์ของลี่คือรุ่นอะไรอ่ะ
พี่ลีนพี่นับสวยมากสวยที่สุดขอ
ถามพี่ไวสิ
ไม่รู้
อนุญาตบล็อกพี่ลีนค่ะ
ไม่เราไปตั ด
ตะกร้าค่ะ
แต่เราตัดที่ท็อปเจริญ
ที่ไหน อ๋อลี่คอนแทคเลนส์ลี่ซื้อมาจากท็อปเจริญมันเป็นคอนแทคเลนส์สายตานะคะ
อันนี้มันเป็นสายตา มันเป็นสายตาพี่นับสวยมากขออนุญาตบล็อกพี่ลีนค่ะเพราะว่าไม่ชม
ลิลลี่สวยมีเสน่ห์
ใช่สวย
พี่ลี
ที่สุด
น
ขออนุญาตบล็อกพี่ลีนค่ะเพราะว่าคำหลังว่านับสวยที่สุดโอเคขออนุญาตค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ <laughs> ลี่อยากรู้ว่าลี่จะมีศักยภาพหาได้อีก50ออเดอร์ไหมก่อนกลับบ้าน
ม
หนูคิดีว่าพี่ลี่มีอยู่แล้ว
พี่ลี่
ถ้ามีก็กรุณาเมตตาหนูด้วยนะ
พี่โบวี่บอกสวยมากค่ะพี่
หนูจะเต้นให้ดู เต้นอะไรนะ
อ่ะมาละคนพี่สุชาติของพี่ลี่มาละ
เต้นอะไรนะ เต้นอะไรนะ
คุณพี่คะคอนแทคเลนส์พี่ลี่รุ่นอะไรนะคุณอา
ลี่ชอบเพลงอันนี้
รุ่นท็อปเจริญ
โอเคเลยรุ่นท็อปเฉลย
ลี่ชอบอันนี้ลี่ชอบเพลง กะเย็นเล่มกะตอนสาวๆผิวขาวตากลมคมโต ผมกะหยิกกะตีกะโต ไอ้นั่นกะโตกะติกะติกะติกะตีไอ้นั่นกะแลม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 
โอ้เธอเสียเพลงเขา
ลี่ชอบเพลงนี้
เออ
เพราะว่าลี่ก็ร้องไม่เป็นหรอกแต่ว่า
คุณนาคนขับรถช็อต feel ปะ
นี่พี่ป้ายพี่ลี่เขาชอบเพลงยายแลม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 
ใช่แต่ว่าลี่จำเนื้อมันไม่ได้แต่ว่า
เต้นเอวละแนงให้เอวละแนงให้หน่อย
ไม่พี่ปินปี้บอกว่าร้องถูกแล้ว
แอลละแนงเป็นยังไง ใช่ลี่ร้องถูกแล้วถูกในแบบของลี่
พี่โบถามว่าอันนี้ร้อง feel หลบลิขสิทธิ์เหรอคะ
ใช่ค่ะนี่หลบลิขสิทธิ์เดี๋ยวโดนจับเดี๋ยว AI มันจับ ทำท่ากิน MK ดีค่ะพี่เล่
ทำค่ากิน MK มันเป็นจังไดล่ะกินค่ากิน MK ของเจ้านี่
เอ็มร้อยเอ็มร้อยเขาบอกให้ทำท่ากินเอ็มร้อย
อ๋อกิน M100 อ่ะเหรอ
ชงค่ะแม่เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวจัด
อ่ะแม่
ขอกินหน่อยได้ไหมเดี๋ยวจัดเอง
เอออ่ะอ่ะอ่ะยังไงนะ
อ๋ออ่ะ ยังไงอ่ะ
อ่ะ
ฉันอยากบอกพวกคุณ
เออ
ถ้าพวกคุณอยากผิวสวย ผิวพรรณดี กรุณา กินตัวนี้นะคะ มันจะช่วยบำรุงผิวพรรณของคุณ
คือมันต้องพูดเบาๆใช่ไหมพี่มันต้องกระจิบเนาะจะได้ตั้งใจ
นี่ก็กระแดะไปเรื่อยนั่นแหละทางมันเถอะ
อันนี้ครึ่งช้อนเห็นไหมละลายเลยละลายเลย
ชงเข้าไป
ไม่ใส่แป้งไม่ใส่ผงตีฟู
จริง ละลายเลย
ผสมกันไปเลยเซตนี้
ผสมกัน
พี่ลิลลี่เป็นคนกรุงเทพครับ ใช่ไหมพี่แพทพูดถูกไหม
ใส่เยอะๆใช่ค่ะ
ใส่นิดเดียวก็
ใส่เยอะๆมันจะได้แบบผิวสวยๆที่อยากใส่เยอะๆดูสิไม่จำเป็นต้องตีฟองตีละลายหรือคนกระลงอะไรนี่ไม่รู้
ใส่นิดเดียวก็สวยได้ค่ะพี่ มาละลายเลยโดยไม่ต้องตีเนาะ
มันไม่
แล้ว
พี่ลี่
ต้องตีแค่แบบว่าเบาๆ
ก็ชอบมาก เขาบอกว่าจริตพี่ลี่ได้ค่ะนับขำ
พูดไปเลยว่าหนูกระแดะยอมรับ
ช่วยในเรื่องผิวครับผม
กินแล้วผิวจะสวยแบบพี่ลี่นะคะดูผิวสิสวยจนผู้ชายให้สมบัติอะคิดดูต้องกดตามพี่ลี่แล้วไหมล่ะ
พี่ลี่ยังไม่ตอบเลยว่าน้องหงฟ้า
เออพี่ลี่
มายังไงอะ
หนูกับพี่แพทยังไม่รู้เลยนะ
50 ล้านอะ เอากินก่อนเออกินก่อนอะ
อ่ะ
อะไรอะ
เลลานีกดในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะตะกร้า3ก็คือปังมากจ้ะแม่
ฮอต55แล้ว
ราคาดีมาก
เปล่าจะเอ็นตัว คุณนับสวยมาก
จริงมันคือเรื่องจริง
พี่แก้มขออนุญาตบล็อกค่ะ
นี่อยากจะบอกว่าทุกคน
ยังไงพี่ลี่อ่ะเริ่มเลยอ่ะหนูตั้งใจแล้วนะ
มันอร่อยมาก
เออเอา
มันกินง่ายเพราะฉะนั้นเลยไม่โกหกคุณลูกค้านะคะ ในขณะที่ลี่เทลงไปในน้ำ
ยังไง
ลี่ไม่จำเป็นต้องคนอรนออะไรอะไรไปเลย
อ่า
คือแค่แบบทิกทิกกระดิกกระดิกมันก็เป็นไปตามนั้นแล้ว
อ่า
อร่อยหอมหวานสดชื่นค่ะไม่ใช่พี่แพทบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้ acting อยู่
คือหงอ่ะหงฟ้าเนาะเออ เออหงจะเล่าต่อให้จบใช่ไหมล่ะเออมันจะหมดเวลาแล้วไง
อ๋อหงฟ้าได้มายังไง
อ๋อ50 ล้านนะมาได้มายังไงอ่ะ
ไม่มีอะไรถ้าอยากแต่งงานกับฉันก็ขอหงฟ้าให้ฉันนะ
ว้าย พูดสิบอกพีสิถ้าอยากแต่งงานกับฉัน
หมายถึงว่าเขามีหงฟ้าไม่ใช่เขาทำให้เราดิ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือน้องหงฟ้าเนี่ย
ใช่ไหม
เรียกจะได้มีโอกาสแต่งงานกับคนอังกฤษถูกไหม ทีเนี้ยเขาก็ให้คือเขาเป็นคนอังกฤษ
อืม
เกิดที่อังกฤษแต่ว่ามีเชื้อชาติของ อินเดีย
อ่า
อินเดียที่ไปอยู่อังกฤษอ่ะ
อ่า
เข้าใจไหมอินเดียที่ไปอยู่อังกฤษอ่ะแล้วตัวลี่เนี่ยเป็นคนรักหนังอินเดียมากเป็นคนชอบเพลงอินเดียมากคือทุกวันนี้คือฟังทุกวันที่ชอบที่สุดก็คือเพลงอินเดียแล้วก็ชอบเต้นแบบอินเดียอินเดีย
เข้าใจ อ่า
ลาดู
เพราะว่ามันดาดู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 อะไรประมาณที่ชอบทีเนี้ยพ่อแม่เขาอะรักลี่มาก
ลาดู อ้าว
อ่า
ก็คือลี่ทำไมเป็นผู้หญิงเอเชียแล้วร้องเพลงอินเดียได้รู้จักประเพณีอินเดียก็คือแตะเท้าแตะหัวอะไรอย่างนี้แล้วพ่อแม่เขาก็เลยชอบเรามากก็เลย
อ่า
แล้วก็จะได้เป็นจะแล้วเราก็เป็นแฟนกันแล้วก็จะได้แต่งงานกันทีนี้เราจับได้
ใส่ไปแค่ 20
เขาก็ไปแอบคุยกับคุณหมอ
เดี๋ยวนะสรุปแล้วคือเขาว่ามีหงฟ้าอยู่แล้วเหรอหรือเขามี
ไม่เราไปดูไบไง เราไปดูไบด้วยกันไปเที่ยวดูไบด้วยกันก็คือครอบครัวเราไปดูไบด้วยกัน
อ่า อ่าเพราะเราจะแต่งงานกันอยู่แล้วอะใช่ไหม
ไปดูไบ ใช่ก็เรามีแผนจะแต่งงานกันประมาณ6 เดือน1 ปีอะไม่เกินนี้อะ
เราก็ไปเที่ยวดูไบด้วย
พี่เปลี่ยนตะกร้า
แล้วก็ไป
กัน
ดูอีกอ่ะ
เที่ยวดูไบแล้วก็บอกว่าพ่อแม่เขาบอกเอาเดี๋ยวซื้อให้เป็นของขวัญแต่งงาน
มาทั้งตัวหงส์เลยไหมทั้งปีกหรือว่าเฉพาะตัวตรงกลางตัวน้องพลอย
ใช่ก็ลี่ได้ต่างหูสร้อยคอแล้วก็กำไลแล้วก็เข็มกลัด
ใช่อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง ฮะ
มาเป็นปีกเลยถูกไหม
มันกดอีกอันไม่ได้นี่
ใช่มาเป็นปีกเลย
แต่สุดท้ายก็คือเรา
อันแรกเลย
แต่ว่าพ่อแม่เขาแม่ตาพ่อแม่เขาให้ลี่นะพ่อแม่เขารักลี่มาก
ไปจับได้ อ๋อ
ตอนที่แบบเลิกกันไม่แต่งงานอ่ะเขาก็ไม่เอาอะไรคืนเพราะว่าลี่ก็เสียใจมากทุกวันนี้ก็
ไม่น่า
ไม่ได้คุยกับคนอังกฤษมาก
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็แต่งงานมีลูกไปแล้ว
รูปภาพ
มีลูกไปแล้ว
เขาบอกแม่แพทมีห่านด้วย <laughs> มีห่าน
รูปภาพ
ก็คือพี่ลี่มีหงฟ้าส่วนเรามีหาดฟ้า
ตะกร้าหายค่ะเขาบอกตะกร้าหายค่ะ
ใส่ให้แล้วจ้าใส่ให้แล้ว
หายไปไหนตะกร้าคุณจะไปไหนทำไมคุณต้องหนีฉันไปฉันทำอะไรผิดตะกร้า ฮะ เนี่ยนะ ตะกร้าขอโทษทีลิลลี่นิสัยไม่ดี
อุ้ยจริงพี่บุ๊กอาหารอินเดียก็อร่อยตะกร้ามาแล้วนะ
มาแล้ว
ตะกร้ามา
ไอ้
จ้า
แล้วนะคะที่รัก
เต้าไอ้เต้า
เอาแก้วออกเอาแก้วออกเอากระปุกสินค้าวาง
ค่ะกดตะกร้าให้หนูหน่อยนะโอเค
นี่กระปุกอยู่แล้วครับกระปุกอยู่แล้วครับ
โอเคค่ะบายบายใจเย็นนะคะ
อ๋อก็คือว่าหงฟ้าเนี่ยมาจากพ่อหนุ่มอังกฤษพ่อหนุ่มเชื้อสายอินเดีย
ไปเจอที่ไหนคะคุณพี่พอจะบอก
เจอ
สถานที่ได้ไหม
บอกได้ที่ไปเจอในผับ
ว้ายผับที่ไหนคะย่านไหนทองหล่อหรือเปล่า
ลี่อ่ะไม่รู้ว่า